อครับเด้อว่าว่าเมื่อวานไม่ใช่น้องชบานะครับเป็นคนอื่นที่เอาชื่อน้องชบาคนนั้นก็น้องชบาก็รู้ดีทุกคนรู้หมดแหละครับ ตอนเม้นอยู่ก็ยังเม้นปกติพอซ่อนผมปุ๊บ ไปเปลี่ยน ไปเปลี่ยนชื่อเป็นน้องชบาทันทีเนี่ยคนไปเปลี่ยนนี้ก็เนี่ยคนหน้าเนี่ยคนคนที่เราเห็นนี่แหละที่ผมเอ่ยชื่อ ข้างหน้าพี่ลายสวัสดีครับผมพี่ลายสวัสดีครับจากเดชโดครับคุณทวดใครเลยครับ <laughs> ลุงลายก็สวัสดีครับจุ๊บ ผู้กองบอกมายายหยุดจะสวดทรยายดุดบอกว่าไม่ต้องต้อนรับเด้อฮ่าฮ่า ก็เข้าไปหายายดุดทุกคนนะครับคนนี้เขาก็เข้าไปหายายดุดไปหาทุกคนนะครับ ก็ไม่อยากไปทำลายเพื่อนหรอกเพื่อนก็อายุเยอะแล้วครับไม่ใช่เด็กแล้ว ยังเกิดความอิจฉาริษยาเขาเรียกว่าไม่ไตร่ตรองนะในการที่จะซ่อนใครเขาเรียกไม่ไตร่ตรองนะครับ คิดจะทำอะไรก็ทำ โดยที่ไม่เกรงใจเจ้าบ้านเลย อย่างเจ้าหญิงไม่ต้องทั้งที่ทุกคนก็มีก็มีไปแจมหมดอ่ะตัวเองโผล่มาซัดทันทีเลย คนอื่นเขายังเฉยเลย แต่หลายคนรู้จักแล้วผมเพราะการเม้นผมมันมันไม่เม้นมันเม้นปกติคือเม้นทักทายทุกคนก่อนเนี่ย จะโดดไม่ได้ขายลาบครับผู้กองเอ้า <laughs> ลาบมันเนาะ ที่คนเมืองยศหนูก็เคยโดนค่ะแปลงร่างเป็นเพื่อนออฟอ๋อ โอเคโอเค อ่า ไอ้แปลงยาวๆใช่ครับแต่ว่าอันนี้มันแปลงแบบแบบแป๊บเดียวครับแปลงเพื่อมาซ่อนผมคนเดียวนะครับเสร็จแล้วก็ เสร็จแล้วก็เขาเขาก็กลับไปร่างเดิมนะครับมัน มันมันไม่ยากครับ แค่เปลี่ยนชื่อเฉยๆครับเพราะว่าเพราะว่า ตั้งชื่อยุทธมาแล้วครับอย่างดังดังเครื่องที่ผมไลฟ์อยู่เนี่ยจะเรียว YouTube ผมมีเฉพาะยุทธผมมีอยู่เกียรตินะครับเนี่ยเครื่องที่ผมไลฟ์มีอยู่เกียรติยุทธนะครับ แต่คอม เครื่องที่ผมอ่านอ่านอ่านเนี่ยก็มีอยู่ก็มีอยู่เกียรตินะครับ คอมคอมผมโน้ตผมโน้ตผมมีสองเครื่องนะครับแต่ละเครื่องก็มีอยู่ประมาณยี่สิบครับ ดังนั้นผมถ้าผมเข้าไปป่วนเนี่ยโดยที่ทุกคนจะไม่รู้เลยว่าว่าว่าเป็นผมนะครับ ดังนั้นก็อย่าไปพะวงมากเรื่องการทำยุทธทำช่องทุกคนเปลี่ยนแปลงได้หมดทำได้หมดครับ สามารถเปลี่ยนแปลงได้ถึงบอกว่าเปลี่ยนได้ภายในสิบชื่อหนึ่งก็เปลี่ยนได้พอได้เปลี่ยนได้ก็สิบสี่วันเนาะ แต่ว่าถ้าหลายๆยุคเขาก็เปลี่ยนในวันนั้นนะครับก็อย่าไปซีเรียสมาก มันผ่านมาแล้วไปพูดให้ฟังว่า บางเรื่องก็ ก็ควรให้เกียรติเขาให้เกียรติเจ้าของช่องเท่านั้นแหละสรุปสรุปประมาณนั้นนะครับให้เกียรติเจ้าของช่องก่อนก่อนที่จะซ่อนคนอื่น นะครับคือสรุปลงท้ายแล้ว ใครครับใครใครบอกแม่มันนะ บอกก็ได้ครับบอกก็ได้ถ้าบอกเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเป็นเรื่องใหญ่ครับ ปล่อยให้เป็นปล่อยให้เป็นไอ้ ไปกับสายลมไม่เสียงแดดนะยิ่งน้ำท่วมมาก็ไหลไปน้ำท่วมโลด <laughs> ยิงแขนน้ำกองยาเข้าเจ้าพันเอ้าฟ้าผมอ่านท่าตรงนี้ไหมโปรไฟล์มีรูปแบบไหมครับมันมีหลายหลายยาใจ รูปดีโอครับดีโอครับดีโอเจ้าดีโอเดินผ่านเมื่อกี้ครับ ช่วงนี้ญี่ปุ่นอากาศมันร้อนนะเพื่อนไม่ไปชมนอกบ้านก็จะปล่อยให้อากาศเย็นคงเอ่อเราจะหาเพื่อนไปชมบรรยากาศครับผมพี่ลางานผมอ่านช้าแต่ว่า ที่การทำอะไรครับพิจการ อุ้ยพัชรีเปียดส้มตำมาเด้อแม่เนี่ยคุณหญิงใจเสมอสวัสดีค่ะครับ พี่ดาเด้อครับเด้อสวัสดีครับคุณเอสการจากเด็ดครับต้องทุกลุงทวดกินน้ำแน่นะ ผู้กองว่างว่างอย่าลืมมาจิ้มดูจอดสุดท้ายของเด้อมีคำต่ออีกสี่ข้อเอ้าทีครับเดี๋ยวไปครับเดี๋ยวไป จะไม่จบบอกผมว่าจบไปนะ <laughs> ลุงลายสวัสดีครับผมน้องจบาบ้านทุ่งถ้าเป็นคนนี้น่ารัก ไม่ใช่ไม่ใช่ครับไม่ใช่น้องจบาครับ ยืนยันยอนเดินครับไม่ใช่ มีคนแอบอ้างน้องครับแอบอ้างใน ระหว่างนั่นแหละระหว่างในช่องนั่นแหละ เดี๋ยวผมขออนุญาตเลื่อนผ่านนะครับเด้อจะดูดมาป่วนไปหาโลดจะดูดมาป่วนโลด ปวดหอยแยกมาเนาะอย่าใส่ไปแกเด้อกองเป็นยังนะครับออนซ่อนดีโอฮ่าฮ่าฮ่า เดี๋ยวมันเดินเป็นพันนะครับ หน้าตา ซื่อๆแบบนี้อยากชะล่าใจเด้อครับ <laughs> สับหน้าขนด้วย แรกๆมันก็มันก็ระแวงอยู่ครับแต่ใหม่มันก็ตื่นตื่นมั่งครับแต่ว่าถ้าไปอยู่ด้วยแล้วมันจะอ้อนนะครับอ้อนจนรำคาญนะครับ เรียกว่าขอทั้งวันครับขอจน บอกตรงรำคาญนะครับพูดง่ายๆสุดๆเองคำว่ารำคาญเลยแหละครับ